เล่นเกมอีกตัวเอเชียเราแล้วก็ยังมีโอลิมปิก ถ้าไปถึงนู้นได้โลกก็ จะประสบความสำเร็จสูงสุด พูดในฐานะที่เคยเป็นนายกสมาคม
ผมคิดว่าสุดที่รักซะแล้วคิดว่าคนสวย พอดีผมแต่ว่าสาว สบายสบายนะครับเออน่ารักมากเลยครับเห็นไหมครอบครัวนักกีฬาจริงๆ โอเคโอเค เรียกกันเลยเรียกกันเลย ขึ้นมาเลยครับขึ้นเวทีเลยเออ ได้บันทึกภาพด้วยอบอุ่นไลคือสร้างสิ่งที่เรามอบให้น้องออฟกันนะครับก็ตั้งแต่ซ้อมตั้งแต่การเก็บตัว ต่างๆมาจนถึง ประสบผลสำเร็จในวันนี้สร้างชื่อเสียงให้กับหมู่บ้านวงหมู่ที่เก้า สร้างชื่อเสียงให้ตำบลบ้านนา ทุกคนรู้จักน้องออฟเป็นอย่างดีแล้วนะครับรู้จักอำเภอศรีนครินทร์ นะครับจะได้เรียนเชิญมอบบนเวทีโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับเตรียมตัวด้วยนะครับเห็นว่าจะมอบของขวัญให้กับน้องออฟเช่นกันนะครับ นะครับ มาเลยที่น้องออฟซ้อม
โอเคครับผมน้องแสดงถึงความรู้สึกที่สามารถนำเหรียญทองกลับมาสู่จังหวัดพัทลุงและ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติบ้าง
ครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องชาวพัทลุงนะครับทุกๆคนเลยครับที่ส่งแรงใจมาเชียร์
ครับ ครับ
ก็ ผมก็ พยายามทำเต็มที่สุดๆครับสี่เดือนหลังคือผมพยายามเพื่อประเทศมาตลอดเลยครับ
ครับ
ก็ครั้งนี้ก็ดีใจมากเลยครับที่ ทำได้ประสบความสำเร็จเกินคาดสุดๆเลยครับ ก็เป็นเพราะกำลังใจด้วยแหละครับที่ผมทำที่ทำให้ผมทำได้ครับ
ครับ ครับแรงบันดาลใจสูงสุดที่ให้เราประสบความสำเร็จในครั้งนี้
มีนะครับก็พ่อแม่นี่แหละครับ
ครับผม
ก็ญาติพี่น้องแล้วก็ทุกๆคนครับ
ทราบว่าเหรียญทองกระโดดสูงเนี่ยครับผมเป็นเหรียญแรก ในกีฬาซีเกมครับ
ใช่ครับในรอบสี่สิบปีครับ สี่สิบปีที่ได้เหรียญทองมาครับ
ความมุ่งหมายของเราต่อไปนะครับผม กีฬาประเภทกีฬา
จุดมุ่งหมาย ต่อไปก็ ทำลายสถิติประเทศไทยครับก่อนครับแล้วก็ไปไปเอเชียนเกมครับ
เข้าสู่ระบบ โอลิมปิก
ใช่ครับ
ครับผม น้องจะแนะนำเยาวชนน้องๆรุ่นหลังอย่างไรบ้างครับในการเล่นกีฬานะครับ
โอ้ก็เนี่ยอยากจะขอฝากเลยครับว่าอยากให้น้องๆตั้งใจครับ พี่ก็เหมือนแบบวันหนึ่งผมเมื่อ สามสี่ปีหลังก็คือเหมือนไฟในตัวดับไปเลยครับ
ครับ
ท้อไปหมดทุกอย่างแย่หมดผมก็ตั้งใจซ้อมซ้อมซ้อมแข่งแพ้แพ้แพ้สุดท้ายก็มีวันนี้แหละครับ ว่า ผมทำได้แล้ว
ครับ
ครับผม
ครับ